ชาตรี ศรียอดธงผู้ก่อตั้งประธานและ CEO ONE Championship อาสาจัดไฟต์พิเศษให้กับ 2 ผู้บริหารระดับโลก มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก และอีลอน มัสก์หลังจากที่ทั้งคู่โต้ตอบกันสนั่นโซเชียล ถึงการประลองฝีมือการต่อสู้กันในสังเวียนกรงเหตุเกิดจากก่อนหน้านี้อีลอน มัสก์เจ้าของบริษัทเทคโนโลยีชั้นสูง และเจ้าของแพลตฟอร์ม Twitter ที่ปัจจุบันเพิ่งเปลี่ยนแบรนด์ใหม่เป็น X ประกาศท้าดวลการต่อสู้ในสังเวียนกรงกับมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กผู้ก่อตั้งเมตาบริษัทแม่ของแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย Facebook โดยอีลอนระบุความตั้งใจว่าอยากนำรายได้จากไฟต์พิเศษนี้ไปบริจาคเหล่าทหารผ่านศึก ซึ่งมาร์กก็ออกตอบรับคำท้าทันทีไม่ลังเล จากกระแสข่าวดังกล่าวทำให้หัวเรือใหญ่องค์กรศิลปะการต่อสู้อเมริกา UFC ดานาไวท์ออกมาแสดงความยินดีให้ใช้เวทีของตนจัดไฟต์ตะลึงวงการ ระหว่างสองมหาเศรษฐีผู้ทรงอิทธิพลของโลก อย่างไรก็ตามเมื่อเร็วๆนี้อีลอนอ้างในทวิตเตอร์ส่วนตัวของเขาได้เจรจากับหน่วยงานทางการของอิตาลีเพื่อขอใช้โคลอสเซียม สนามกีฬาโบราณสถานที่จัดรายการแข่งขันระหว่างเขากับมาร์ค โดยกล่าวว่า UFC จะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการแข่งขันครั้งนี้ แต่ดูเหมือนว่าที่คู่ต่อสู้อย่างมาร์คจะไม่เห็นด้วยกับความคิดนี้ของอีลอน จึงออกมาโต้ตอบผ่านแพลตฟอร์มโซเชียลล่าสุด Threads ว่าเขาจะยอมลงแข่งขันด้วยก็ต่อเมื่อการแข่งขันครั้งนี้จัดขึ้นโดยองค์กรศิลปะการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกอย่าง ONE หรือ UFC เท่านั้น ซึ่งผู้นำของทั้งสององค์กรนี้ต่างมีความสัมพันธ์อันดีกับเขาทั้งคู่ ผมไม่ค่อยอยากจะเชื่ออีลอนสักเท่าไหร่ แต่ผมจะแจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับไฟต์นี้เมื่อผมพร้อม ถ้าผมต้องลงแข่ง ผมอยากจะทำอย่างเดียวกับนักกีฬาชั้นนำแนวหน้า แข่งขันในรายการสำคัญระดับโลก และคุณจะทำแบบนั้นได้ก็ต่อเมื่อได้ร่วมงานกับองค์กรมืออาชีพอย่าง UFC หรือ ONE เพื่อทำรายการออกมาดีที่สุด และเต็มไปด้วยคู่แข่งขันที่ยอดเยี่ยม หลังจากที่มาร์คประกาศตั้งใจดังนั้นบิ๊กบอส ONE ชาตรี ศิษย์ยอดธงที่ถูกกล่าวถึงจึงเข้ามาตอบคอมเมนต์ของมาร์คและอาสาเป็นเจ้าภาพเนรมิตไฟต์นี้ให้เป็นจริง พร้อมกับส่งสารชวนเชิญ ดานาไวท์มาเป็นผู้จัดร่วมหรือจะลงประลองฝีมือในฐานะนักกีฬาด้วยก็ย่อมได้ ทั้งนี้ก็เพื่อเอาใจแฟนๆหลังจากมีกระแสเรียกร้องจากแฟนกีฬาทั่วโลก อยากให้สองหัวเรือใหญ่แห่งวงการศิลปะการต่อสู้ระดับโลก ประจันหน้ากันในสังเวียนจริง จัดไปมาร์คหรือเราจะทำตลาดร่วมกับรายการอื่น เพื่อให้เป็นอีเวนท์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ก็ได้ ผมขอโหวตให้เป็นแมตช์ระหว่าง ONE และ UFC โดยผมกับดานาไวท์ประธาน UFC จะลงแข่งในคู่รอง ส่วนคุณกับอีลอนเป็นคู่เอกของรายการ พร้อมกันนั้นบอสชาตรียังเก็งผลล่วงหน้าว่าหากมาร์คและอีลอนได้สู้กันจริง ในสังเวียนใครจะเป็นฝ่ายชนะ แน่นอนว่าในไฟต์นี้อีลอนมีข้อได้เปรียบด้านรูปร่างและพละกำลัง แต่ทั้งคู่ก็ยังมีความแตกต่างกันมากในแง่ของทักษะและระดับความฟิต อีลอนกำลังบริหารกล้ามแขนอยู่ในออฟฟิศขณะที่มาร์คกำลังฝึกต่อสู้กับนักสู้จริงๆ ในสังเวียนกรงหลังบ้านของเขาครับ ทั้งนี้มาร์คและอีลอนนั้นต่างมีพื้นฐานศิลปะการต่อสู้ทั้งคู่ โดยมาร์คนั้นกำลังมุ่งฝึกซ้อม BJJ จนได้เข็มขัดสายสีน้ำเงินในปัจจุบันและยังเคยร่วมฝึกซ้อมกับแชมป์โลก ONE ปล้ำจับล็อกรุ่นฟลายเวท 125 ถึง 135 ปอนด์ ไมกีมูซูเมกี และแม้กระทั่งกับบอส “ชาตรี” เป็นการส่วนตัวมาแล้วด้วย ขณะที่อีลอนเคยฝึกวิชายูโด คาราเต้ และมวยปล้ำเมื่ออายุ 15 ปี การต่อสู้ไฟต์หยุดโลกครั้งนี้จะเป็นจริงหรือไม่และเมื่อไหร่แฟนกีฬาต้องติดตามลุ้นกันต่อกันยาวๆ ซึ่งไม่แน่อาจจะได้เห็นทั้งคู่สู้กันบนเวที ONE ก็เป็นได้ แฟนๆ สามารถติดตามข่าวสารความคืบหน้าของ ONE ได้ที่ Facebook ONE Championship Thailand เว็บไซต์ www.onefc.com Instagram OneChampTH และได้จากที่นี่ wereportnews